สวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านของ Gmail หรือว่า Google นะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆด้วยวิธีนี้ครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิดไปที่สมาร์ทโฟนนะครับแล้วเลือกไปที่ไอคอนของ Gmail นะครับ กดคลิกเข้าไปครับ เมื่อกดคลิกเข้ามานะครับก็จะเข้าสู่หน้าต่างของ Gmail ที่อยู่ในสมาร์ทโฟนเรานะครับให้สังเกตมุมขวามือบนสุดนะครับแล้ว ให้กดคลิกเข้าไปครับบริเวณรูปภาพนะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าของการจัดการบัญชีของ Google นะครับ ในที่นี้นะครับเราต้องการเปลี่ยน Gmail นะครับที่เรา ต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ให้เราเลือกไปที่การจัดการบัญชีของ Google นะครับ ในกรณีที่เครื่องเรามี Gmail หลายอันนะครับก็ให้เราเลือกไป1อันนะครับในส่วนของที่เราต้องการที่จะเปลี่ยน ในส่วนนี้ผมเลือกอันนี้นะครับ กดไปที่จัดการบัญชี Google นะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับก็จะเข้ามาในหน้าของ บัญชีของ Google นะครับ ให้มองหาคำว่าข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วกดเลือกครับ เมื่อเลือกเข้ามาแล้วนะครับให้ทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเป็นหน้ารายละเอียดนะครับต่างๆเมื่อเลื่อนลงมาแล้วนะครับให้เราทำการมองหาคำว่ารหัสผ่านหรือว่าหัวข้อข้อความเขียนว่ารหัสผ่านนะครับเมื่อเจอแล้วนะครับก็ให้ทำการคลิกหรือว่าเลือกเข้าไปครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเข้ามาสู่ในหน้าของการ กรอกรหัสผ่านนะครับยืนยันหรือว่ารหัสผ่านปัจจุบันของเราก่อนนะครับเพื่อที่จะเข้าไปทำการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ในที่นี้ก็ให้ทำการเปลี่ยน ในที่นี้ก็ให้ทำการกรอกรหัสผ่านปัจจุบันของเราครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของการตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับในการตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับจะต้องกรอกรหัสผ่านใหม่ให้เหมือนกันทั้ง2ช่องนะครับ ก็เลือกตามความพอใจของผู้ใช้ได้ตามต้องการครับว่าจะตั้งรหัสให้มีความยากให้มีความปานกลางหรือว่ามีความง่ายต่อการจำนะครับขึ้นอยู่กับผู้ใช้ครับ ในส่วนนี้เราก็ตั้งตามความพอใจเราได้เลยนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา กดไปที่เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ขั้นตอนนี้รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วก็จะปรากฏหน้าต่างยืนยันการเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ให้สังเกตมุมทางด้านขวานะครับ ด้านล่างนะครับ เริ่มต้นการใช้งานให้เราเลือกครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าของการตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมี วิธีการเพิ่มวิธีการยืนยันตัวตนนะครับ ก็จะมีการให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็การใส่อีเมลสำรองครับ เพื่อใช้ในการกู้คืนรหัสผ่านในกรณีที่เราลืมรหัสผ่าน แต่ในกรณีนี้ผมจะไม่ใส่นะครับ แล้วเลื่อนลงมาสุดนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่บัญชี Google นะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็ ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านของบัญชี Google เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับต้องการ สอบถามนะครับ ก็ให้สามารถ พิมพ์ข้อความนะครับเข้ามาในที่คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับ